บิ๊กเบส
บิ๊กเบส
ก็เป็นเพื่อนกันค่ะมันไม่ใช่ชุดนอนมันแค่เป็นเสื้อเหมือนกันเฉย
เอาต้องแค่
เป็นแฟนกันหรือเปล่า
สถานะสถานะ
ๆเป็นเพื่อน
คอมเมนต์ขึ้น
เป็นแฟนกัน
กันเป็นเพื่อนกันมา2 ปีแล้วค่ะรู้จักกันปีที่แล้ว
เออ
แล้วก็ปีนี้เหมือนมาทำโปรเจกต์ด้วยกันมากขึ้น เคมีเหมือนเดิม ด่าไม่ได้เหมือนเดิมด้วยผู้ชายไม่ค่อยโดนหรอกค่ะ
อ๋อ
สังคมไทยเนาะ เราเกิดเป็นชะนีอ่ะพี่
หรือเขาเชียร์
เป็นไงบ้างกับบีบีของเรา
เออแฮชแท็กแฮชแท็กแฮชแท็กบีบี
แฮชแท็ก BB
เบสเอ้ยบิ๊กเบส
บิ๊กเบส
บิ๊กเบสบิ๊กเบส
บิ๊กเบสก็เป็นอันนี้คือแคมเปญที่ผ่านมาใช่ไหม ที่ขายของใช่ปะ
เอาที่ผ่านมาเลยจ้ะที่เราไปด้วยกันตลอดเวลา
ก็เป็นเพื่อนกัน
เออ
เอาต้องแค่
ค่ะ
เพราะ
ยังไม่
ใช่
หลายเพราะหลายคน
ได้ถาม
อ๋อ
สงสัยเหลือเกินกับความสัมพันธ์นี้
เออ ชุดนงชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบ
มันไม่ใช่ชุดนอนมันแค่เป็นเสื้อเหมือนกันเฉยๆใช่เป็นเสื้อคู่เหมือนแบบว่าทางทีมของผู้ใหญ่บ้านอะเตรียมให้เราใส่ที่เห็นนะก็คือเหมือนทางทีมเขาจัดให้ใส่หมดเลยมันก็เลยดูเหมือนแบบมัน
เออ
match กันเหมือนเสื้อคู่ทุกชุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ยทุกคนถามมาหมดเลยว่าสรุปเป็นอะไรกันนะยังไง
ใช่
เป็นแฟนกันคนถาม
นะเป็นแฟนกันหรือเปล่า
สถานะสถานะ
กัน คอม
เป็น
เป็นเพื่อน
เมนต์ขึ้นเนี่ย
แฟนกันหรือเปล่า
กัน เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันมา2 ปีแล้วค่ะรู้จักกันปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้เหมือนมาทำโปรเจกต์ด้วยกันมากขึ้นตั้งแต่ถ่ายยาดม
เออ เออ
แล้วก็เหมือนรับงานแบบว่าแต่ก่อนหน้านี้คือรับงานแบบไลฟ์คู่แล้วก็มาตอนนี้ก็คือเหมือนทำตลาดเขาเรียกว่าอะไรเทศกาลอย่างเงี้ยเหรอคะ
แล้วแปลกใจไหมทำไมอยู่ๆ
ใช่เอง
โมเมนต์มันขึ้น
มันกลายเป็น moment มันกลายเป็นจิ้นกลายเป็นเชียร์ขึ้น
คนถึงเชียร์
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าสนิทกันมานานแล้วคือรู้จักกันตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ก็งงเหมือนกันว่าทำไมคนถึงมาเชียร์ตอนนี้อะไรเงี้ย
เออ เคมีเราไหลใส่กันหรือเปล่า
เคมีเหมือนเดิม ด่าไม่ได้เหมือนเดิมด้วย
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
คนว่า
ปกติเรา
คือปีที่แล้วอ่ะคือเราก็จะแบบเสียงดังกันแบบโอ๊ยโอ๊ยอะไรอะไรอย่างเงี้ยแบบเสียงดังหยุมหัวกันอะไรอย่างเงี้ยแต่พอมาตอนเนี้ยทำปุ๊บคนที่จิ้นก็คือกลายเป็นว่าแล้วว่าแบบไม่น่ารักเลยทำไมพูดกันดีๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ทำไมเราทำอะไร
ฮะ
ใช่
ไปคอมเมนต์ไหนที่มันเข้ามาที่เราทำกิริยาอะไรมันถึงมีคอมเมนต์นี้
คงจะเป็นเรื่องของแบบว่าโวยวายอะไรเงี้ยคือเราจะชอบแกล้งกันอะไรเงี้ยแล้วพอแบบบิ๊กเขาทำไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วก็โอ๊ยอะไรเนี่ยบิ๊กอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ซึ่งหนูเป็นอย่างนี้กับเพื่อนอยู่แล้วเป็นตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วเราก็เคยไลฟ์กันปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่พอคนจิ้นเยอะพอเราแบบโอ๊ยอะไรนี่บิ๊กก็จะมีแล้วคอมเมนต์ขึ้นมารัวๆแล้วว่าพูดดีๆพูดดีๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อันนี้คือเราโดนด่าคนเดียวเราบิ๊กโดนไหม
ใช่ ผู้ชายไม่ค่อยโดนหรอกค่ะสังคมไทยเนาะ เราเกิดเป็นชะนีอ่ะพี่
หรือเขาเชียร์แบบอยากให้เห็นแบบ moment หวานๆอย่างเงี้ย
รับจบตลอดเวลาเสียงสั่นละ
เออ
อะไรนะ อะไรนะ
หรือเขาเชียร์ให้เราแบบเป็น moment หวานๆอย่างเดียวเลยไม่
เขาเชียร์ เขาเชียร์ moment ไง
ก็คงอยากจะได้แต่โมเมนต์
อยากให้มีตะคอก
แล้วเราทำได้ไหม
หวานๆเงินมากพอทำได้พี่
โอ้
โอเค
เราเคยทำหรือยังเราเคยทำหรือยัง
มันต้องขนาดไหนกันบ้างพอ
เราเคยทำ
เออ
ผมมือคือจะ
เราเคยทำหรือยัง moment หวานๆอ่ะ
ทำให้ตลอด
อ่า
เออ
รู้อยู่
เออ
พอเราเสิร์ฟไปแล้วบิ๊กเขายังไง
เขาก็รับไง
เออ
เออ
คือจะโทษหนูไม่ได้นะอันนี้ก็คือรับส่งทั้งคู่รับส่งทั้ง
เพราะเขารับเองใช่ไหม
ผู้ชายเขา
คู่
เออ
ก็มีใจเขาก็มีผักรับมา
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เขาดูเสียอาการเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง
เสียอาการของเขาอันนี้ไม่รู้เลยต้องไปถามเขา
เออ
คือหนูก็ดูไม่ออกเหมือนกันว่าจริงหรือแกล้งหรืออะไรอันนี้เรื่องจริงหนูดูไม่ออกหนูดูไม่ออกจริง
เออเออเออ เพราะเขาก็เสีย
ตั้งแต่เป็นเพื่อนกันมาเขาเคยเป็นแบบนี้ไหม
ตั้งแต่เป็นเพื่อนกันเป็นแบบนี้ ก็เป็นแบบนี้ของเขาอยู่แล้วนะหมายถึงว่ากับเราแบบนอกกล้องอะไรเงี้ยก็เหมือนกันแต่ว่าเวลามีกล้องอ่ะหนูเข้าใจนะเพราะว่าถ้าทำอะไรที่ไม่ดีเดี๋ยวนี้คอมเมนต์มันค่อนข้าง
เออ เออ
sensitive มากเพราะว่าคนมันจิ้นเยอะ
ไม่อย่าง
ตัวบิ๊กเองก็ safe เราก็ safe เหมือนกัน
เอออย่าง moment อะไรหวาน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 อะไรเงี้ย เคยเคยเกิดขึ้นกับเราไหมที่ผ่านมา
moment หวานๆแต่ก่อนก็ไม่ได้ขนาดนี้แต่ก่อนก็ด้วยความเป็นเพื่อน
เออ เออ
เออ
มันก็ไม่ต้องเสิร์ฟอะไรเยอะแต่พอแบบว่ามาเป็นคู่จิ้นปุ๊บคนก็จะคอมเมนต์และป้อนกันหน่อยค่ะป้อนกันหน่อยมันก็เลยมีอะไรอย่าง
เอาแล้วเดี๋ยวนี้เป็น โอ้โห
อย่างแต่ก่อนมีแกะกุ้งให้กันไหม
เงี้ย แต่ก่อนยังไม่เคยไปกินกุ้งด้วยกันไงประเด็นคือถ้าเคยก็จะคงได้แกะ
ยังไงเขาแพ้กุ้งเหรอ
ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยอะไรที่แบบเรารู้สึกว่าเราหวานกันที่สุด
ที่ยังไม่ต้องโดนจับตามองอ่ะ
เออ
เออที่ยังไม่ถูกจับตามองเราเออเราทำอะไรกันแบบ moment อย่างนั้นไหม
หวานไม่มีเลยอ่ะหลังกล้องไม่มี
เอาพูดมาหวานเลยพูด
ไม่มี
พุกอย่างเดียว
มา
อ๋อแสดงว่า moment มันเกิดจากคนที่ชอบขึ้นมาเองแล้วสร้างเป็น moment กันเอง
ใช่เหมือนแฟนคลับจิ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าหลังกล้องก็ปกติมากคุยกันปกติ
เออเออ
2 ปีมานี่เพื่อนเคยจีบเราไหม
ใช่ค่ะ เพื่อนเคยจีบไหม
จีบหรือหยอดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถามหนูนะอันนี้ตอบแบบตรงๆหนูรู้สึกว่าก็ไม่ได้จีบอะไรอะไรเงี้ย
หรือเราไม่รู้ตัว
ไม่รู้ จีบคือมันต้องคุยทุกวันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้แบบคุยทุกวันขนาดนั้นก็เลยไม่รู้มันก็ต้องถามแบบทำอะไรอยู
เออถูก คุยทุกวัน เรียกแบบ เอ่อ
take care ดูแล
กินอะไรยังอะไรไม่มี
อ่ะจบ
ใครส่งกันมาหาหนูเลย
เปลี่ยนเรื่องอ๋อจะเปลี่ยนเรื่องแล้ว
อันนี้เรื่องจริง
อ่ะ
เปลี่ยนเรื่องแล้วไม่คุยเรื่องนี้คุยเรื่องอีก
มันไม่มีใครส่งมาหาหนูอ่ะ
เออ
ไม่คนเราเข้าใจว่าเราเป็นแฟนกับผู้ใหญ่บ้านไงเขาก็เลยไม่กล้าเข้ามา
ใช่
เออ
จีบ
เออ
พ่อหนูก็พูดแบบนี้
อ่ะ
ว่าแบบว่า
คุณพ่อ
พ่อมาแล้ว
<laughs> พูดเหมือนพ่อเลย
พ่อก็มา
เออเป็นยังไง
พ่อบอกว่าคนจิ้นกันเยอะจังอย่างนี้ใครจะกล้าจีบอะไรเงี้ย
เออ
เออ
เบสคิดว่าส่วนนี้ไม่มีผลกระทบไหมไอ้ยมีส่วนไหม
ถ้าถามหนู ผู้ชายที่ดูอยู่อาจจะคิดแต่ว่าตัวหนูรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวคือถ้าเข้ามาคุยหรือเข้ามาจีบอ่ะมันคือตัวเราอ่ะ
เออ
อันนี้คือหน้ากล้องก็คือหน้ากล้อง
เออ
ตัวเราก็คือตัวเราเขาต้องกล้าทักมาอะไรเงี้ย
ใช่แต่คนเขาไม่เข้าใจไงเขาคิดว่าจิ้นกันจนรู้สึกว่าเป็นแฟน
เฮ้ย เออ
ถ้าไม่เข้าใจตั้งแต่เริ่มต้นมันก็คงคุยต่อไม่ได้ป่ะมันต้องเข้าใจก่อนว่างานก็คืองาน
กันไง
เออ
คอนเทนต์ก็คือคอนเทนต์อะไรเงี้ย
แต่บิ๊กตรงสเปคเราเลยนะขาวตีสะอาด
ใช่ค่ะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
เชียร์มากนี่อยู่ในด้อมปะเนี่ย
จินปะ
อยู่ในด้อมมะ
จินปะ
หนึ่งในคอมเมนต์นั่นไง
เอาโทรศัพท์มาดูดิอยู่ในด้อมแน่เลย
ใครอยู่
เชียร์มาก
เออ
เออใช่ไหมสเปคเราเป็นอย่างนี้ไหม
คือมันเซ็กกับ sensitive อีกให้ตอบยังไง คือให้ตอบว่าใช่คนก็จะเฮ้
เออ
ตอบว่าไม่คนก็จะอุ้ย
เออ
อ่ะ
ให้ตอบยังไงอะไรนะ
เลือกทางมา
แต่แสดงว่าเรายืนยันว่าขาวตีที่ยังเป็นทางของเบสอยู่
จริงๆขาวตี๋ดำคมเข้มไทยบ้านอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ติดเลยนะ
เออ เออ เออ
หล่อก็โอเค
เออ
อ๋อลืมไปหล่อก็หล่อเออใช่
ไม่รอ รอไว้ก่อนรอไว้ก่อน
ตั้งแต่แรกเราเออ
หล่อโอเคมีความผู้นำรุ่นพี่อ่ะโอเคเลยตอบโจทย์
รอ
เออแสดงว่าตอนนี้ก็คือเงียบเลย
ก็ต้องเงียบแหละก็เลย <laughs> ดูสิคะเดี๋ยวบางทีก็ เล่นกับบิ๊กบางทีก็พี่แจมก็เป็นเหยื่อ
เออ
เรื่องหน้าเล่นละครใครใครเป็นเหยื่อหนูอีกอะไรอย่างเงี้ยให้รู้ไว้ถ้ามีเหยื่อเมื่อไหร่คนนั้นโสดอยู่
เออ
มีเพื่อนเล่น TikTok ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้เราโฟกัสถ้ามันต้องมีแฟนเราจะต้องแบบจริงจังหรือแค่ไหนหรือว่าเอาเข้าแบบจริงจังเลย
ก็ยังรู้สึกว่าเอาที่เราชอบไม่ได้มีสเปคอะไรมากมายหรอกแต่ว่าก็เอาที่เราชอบอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ชอบคนหล่อไง
พี่ก็เข้าใจ
ก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบก็คุยกับแม่อยู่ว่าแบบถ้ามีอ่ะก็ขอตามที่เราชอบอะไรเพราะว่าเราก็หาเงินให้ที่บ้านค่อนข้างเยอะระดับหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเราก็ขอความสุขของเราบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
มีไปมูมะ
ไม่มูแล้วเพราะว่ามูมาตลอดมันก็ไม่ได้สักทีจริงๆ
อ่า
พี่หนูโสดมา2 ปีอ่ะ
อ่ะไม่งั้นไม่งั้น
หนู มูตั้งแต่วันแรกที่โสดแล้วพี่หนูยังโสดอยู่เลยอ่ะตอนเนี้ย
เราไปขออะไรเรา พูดผิดหรือเปล่าหรือว่า
หนูทำทุกอย่างเขาบอกว่าให้เดินอยู่ยืนกลางแจ้งให้แสงมันตกปังแล้วก็สวดที่มันสวดอะไรเยอะๆ
เปิด อ่า
แบบอโหสิกรรมใดๆๆแล้วก็ขอคนใหม่เข้ามา
อ๋อ การแจ้งที่ปักทูอา
แต่ต้องทำการแจ้งตอนเช้าหนูทำมาหมดแล้ว
เลิศแต่ไม่
โสดอยู่ค่ะ
หรือว่าคนที่เราขอมันยังไม่มาคนอย่างนั้น
เราไม่ได้พูดชื่อหรือระบุตัวด้วยนะเราบอกว่าใครก็ได้ขอแบบหล่อ
แต่อย่างบางคนก็มีเล็บไปเปิดให้ดูเลยว่าเป็นอย่างนี้อยากได้แบบนี้
สูง เคยแล้วก็ไม่ได้เคยถึงขั้นพูดชื่อก็ยังไม่ได้
โอ้
เปิดรูปให้ดูก็ยังไม่ได้
เออ
ก็เลยเลิกก่อน
เออ
กลางคืนหนูกลัวผี
โอ้มี
ทำไงไลฟ์ไปด้วยไหมจะให้คนในไลฟ์ช่วยกันเดี๋ยวไปมูตอนกลางคืนเผื่อได้ผลบ้างเพราะตอนเช้าไม่ได้ผล ได้ค่ะเดี๋ยวลองดู
เออ
ตอนหัวค่ำก็ได้
ตอนหัวค่ำ
อะไรนะ ได้เดี๋ยวหนูทำแล้วหนูไลฟ์เพราะพี่รอเลย